เซียงเซียงพรสวง สาวน้อยหมวยอินเตอร์
สมัครลงข่าวฟรีที่เว็บไซต์ prvariety.net ข่าวประชาสัมพันธ์ออนไลน์ ลงข่าวประชาสัมพันธ์ง่ายๆ ได้ด้วยตัวคุณเอง ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละ1ไลค์และคนละ1 Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ
ถ้าพูดถึงสาวน้อยที่เป็นลุคหมวยอินเตอร์นะคะ บอกเลยว่าต้องมีชื่อของเขาแน่นอนกับน้องเซียงเซียงพรสวงรวยลื่นค่ะ น้องเซียงเซียงเกิดเมื่อวันที่ 17 เมษายน 2544 เข้าสู่วงการบันเทิงจากการรับงานโฆษณาค่ะ และยังมีความสามารถพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำไทยเต้นแจ๊สและบัลเล่ต์ในปี 2554 กับอายุเพียงแค่ 10 ขวบ เซียงเซียงเนี่ยได้มีการรับบทแสดงเล็กๆ ในละครต่างๆ ส่วนผลงานที่ทำให้น้องมีชื่อเสียงเนี่ยคือการรับบทเป็นผึ้งมัทุกรในละครเรื่องล่า และได้ขึ้นแท่นเป็นนางเอกเต็มตัวกับละครเรื่องมงกุฎดอกหญ้าค่ะ นอกจากงานแสดงละครแล้วนะคะ น้องเซียงเซียงเนี่ยมีผลงานหลากหลายด้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นละครเวที ซิทคอม หนังสั้น และพิธีกร รวมไปถึงการพากย์เสียงและร้องเพลงประกอบการ์ตูนอีกด้วย สาวน้อยหมวยอินเตอร์คนนี้นะคะ จบระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครปฐมและมัธยมศึกษาจากโรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครปฐมเช่นกันค่ะ ปัจจุบันนะคะก็เป็นนิสิตนักศึกษาในระดับปริญญาตรีคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ เป็นสาวน้อยหมวยอินเตอร์อีกหนึ่งคนนะคะ ที่แอดมินเนี่ยเป็น FC เขาเพราะไม่ว่าน้องจะทำอะไรเนี่ยด้วยความหมวยความน่ารักทำให้น้องเซียงเซียงเนี่ยดูน่ารักตะมุตะมิไปซะทุกอย่างเลยค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง VT Headset